สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ช่อง Lifestyle by แม่หมิวนะคะ จะพาทุกคนมาดูกระบองเพชรนะคะ หรือว่าโอพันเทียนะคะ หรือเราเรียกตามภาษา ไทยภาษาบ้านๆเราก็บางคนก็เรียกว่า กระบองเพชรใบเสมาค่ะ เนี่ยค่ะลักษณะเขาเหมือนเสมานะคะ เขาจะมีหนามเป็นตุ่มขาวๆเล็กๆนะคะ ไม่ค่อยหนามเขาไม่แหลมเหมือนกระบองเพชรอย่างอื่นนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีถ้าเราไปจับโดนก็จะระคายคันหน่อยนึงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า อันนี้คือกระบะทรายนะคะ กระดะกระบะทรายดินแคคตัสที่แม่หมิวผสมเอาไว้ เพื่อเวลาแม่หมิวจะปลูกนะคะแม่หมิวก็จะเอาดินตรงเนี้ย ไปใส่ปลูกได้เลยค่ะ แต่ว่าวันนั้นน่ะมันพายุมันแรงเนาะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเขาปลูกกระบองเพชรพันธุ์เนี้ย แม่หมิวก็มองนานแล้วว่าจะไปขอเขามา พอดีวันนั้นผ่านไปแล้วเจอพายุฝนพัดเขาล้ม ล้มแล้วก็เน่าตายหมดเลยค่ะ ก็เหลืออยู่ประมาณกิ่งมันนะคะ แม่หมิวก็เลยไปขอเข้ามา แล้วเขาก็บอกเอาไปเลย ก็เลยมาตัด กิ่งหนึ่งก็ได้หลายใบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่มีเวลา ไม่รู้จะปักชำไว้ที่ไหนดี ก็เลยชำในกระบะใส่ดินตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ชำแล้วแม่หมิวก็ ลืมไปเลยนะคะ แล้วก็ชำทิ้งไว้แล้วก็ ไปทำภารกิจทำงานทำอะไรเว้นไปเป็นอาทิตย์เลยค่ะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปอะค่ะแม่หมิวก็เพิ่งมาดูว่าเออ เราชำไว้เนี่ยนึกว่าตายไปแล้วค่ะ ก็เลยมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะว่าเนี่ยค่ะ เขางอกหน่อใหม่ขึ้นมาเลยค่ะเนี่ยใบใหม่ไม่ใช่หน่อใหม่ ใบใหม่ขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ เกินคาด คือไม่ได้ดูแลอะไรนะคะ ก็คือเขาคงจะได้ดินที่แม่หมิวผสมดีแล้วนะคะ อ่าเพราะว่าดินเรามีใส่ปุ๋ยใส่อะไรครบทุกอย่างนะคะ ดินปลูก แล้วก็ไม่ได้รดน้ำอะไรเลยนะคะเนี่ยอาศัยความชื้นความอะไรของเขาเฉยๆเนี่ยจากดินเขาก็รอดขึ้นมาได้นะคะแม่หมิวก็เลยมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะ ว่ากระบองเพชรมันก็ไม่ได้ ปลูกยากอย่างที่คิดนะคะ ก็ทิ้งๆเนี่ยแม่หมิวก็ยังปลูกทิ้งๆลืมๆไปเลยนะคะ เขาก็ยังสามารถขึ้นใบใหม่มาให้เราอะสวยเลยค่ะตอนเนี้ย เนี่ยค่ะจะให้ทุกคนดู เดี๋ยว แม่หมิวจะหาเวลาว่างนะคะ เอาเขาลงกระถางอะค่ะ แต่ยังคิดอยู่ว่าจะลงแบบไหนดี หรือเราจะไปลง ทำลงดินเลย อ่า เป็น อ่า กระบองเพชรแบบลงดินตามธรรมชาติไว้โชว์เลยหรือไง เพราะว่าถ้าเขาขึ้นมาเนี่ยต้นเขาก็ใหญ่เลยอะค่ะ เป็นแตกกิ่งก้านขึ้นมาสวย แล้วก็พันธุ์เนี้ยอย่างที่รู้อะ เขาบางคนเขาก็บอกว่ากินได้ด้วยนะ กระบองเพชรไม่ได้กินได้ทุกพันธุ์นะคะ แต่ว่าพันธุ์เนี้ยโอพันเทียใบเสมาเนี่ย บาง บาง บางคนที่แม่เหมียวดูตาม YouTube เขาก็เอามากินนะ เออ เขาบอกว่าลักษณะมันก็ข้างในมันก็ลื่นๆเหมือน อ่า ว่านหางจระเข้นะคะ ออกรสเปรี้ยวนิดๆ บางคนเขาก็เอามากินจิ้มพริกเกลือจิ้มอะไรทำน้ำจิ้ม น้ำปลาหวานจิ้มอะไรเงี้ย แม่หมิวก็ยังไม่เคยหรอก นะคะ แต่ก็จะบอกให้ทุกคนรู้ว่า เออ มันก็บางพันธุ์มันก็กินได้กินไม่ได้เนาะ เราจะมาเราก็ต้องศึกษาหน่อยนึงนะคะ เพราะเป็นอันตรายได้นะคะ อันนี้แม่หมิวก็ฟังๆดูๆจาก YouTube คนอื่นๆเข้ามานะคะ แต่ยังไม่ได้ลองกิน ก็อาจจะปลูกลงดินนะคะ เพราะว่าต้นเขาใหญ่ อันนี้ก็ คิดดูสิคะ หนึ่งใบเขาก็แตกตั้งหลายกิ่งอะ ก็โตขึ้นไปเรื่อยๆ ก็น่าจะเป็นป่าได้เลย ก็ยังคิดอยู่ว่าจะลงตรงไหนดี หน้าบ้านหรือตรงไหนดีอะค่ะ แต่ก็ ก็ดีใจอะค่ะ คืออยากได้พันธุ์นี้มานานแล้ว แต่ว่า ไปหาซื้อเขาก็แพงนะคะ ใบหนึ่งเขาขายเป็นใบเลยอะค่ะ ใบหนึ่งก็หลายบาทน่าดูเลย พอดีพี่คนนี้เขาบอกเอาไปเลย ตัดไปเลยค่ะ แบ่งไปเลย ก็เลยลองมาชำดู เดี๋ยวแม่หมิวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าไอ้เขาขึ้นมาอย่างเงี้ย เขามีรากหรือยัง เอาต้นใหญ่ดูแล้วกันเนาะ ว่ามีหรือยัง เดี๋ยวแม่หมิวลองแคะดูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ปักลงไปใหม่ เดี๋ยวแม่หมิวจะหาที่ลงให้เขาใหม่เป็นที่เป็นทางนะคะ แต่ตอนนี้มาให้ทุกคนดูก่อนว่า เอ้ย มันปลูกง่ายนะ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด ขนาดแม่หมิวไม่ได้รดน้ำอะไรเลยอะค่ะ ยังขึ้นมาอย่างนี้เลยอะค่ะ เดี๋ยวนะคะ เอาให้ดู โอ้ มีความแน่นเหมือนกันนะคะเนี่ย อุ้ย งอกรากแล้วค่ะทุกคน นี่ โอ้โห รากเยอะด้วย มันเป็นกิ่งๆอะค่ะ กิ่งละใบละใบแม่หมิวก็ตัดแยกตัดแยกออกมา อือหือ โอเค ยังไงก็ ทุกคนก็รู้แล้วเนาะว่า เอ่อ กระบองเพชรมันก็ไม่ได้ปลูกยากอย่างที่คิด อันนี้เดี๋ยวแม่หมิวจะ ฝังเขาลงคืนค่ะ ฝังเขาลงที่คืน แล้วก็เดี๋ยวจะหาสถานที่ปลูกให้เขา อีกทีหนึ่ง ยังไง อี พี นี้แม่หมิวก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แค่อัปเดตให้ทุกคนดูว่า เออ กระบองเพชรก็เขาก็ปลูกง่ายเนาะ ดูแลง่าย แล้วก็สวยงามด้วย แล้วแต่คนชอบเนาะ อ่า ยังไงแม่หมิวฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หมิวหน่อยนะคะ อี พี หน้าแม่หมิวจะมาอัปเดตอะไรอีก อาจจะเป็นกระบองเพชรที่แม่หมิวปลูกไว้แล้ว สวนถาดหรืออะไรที่แม่หมิวทำให้ดู ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับ อี พี นี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้าทุกคน บ๊ายบาย